เอาโต๊ะออก โต๊ะจะเอาไปตรงไหน
ปัดปัดปัด
ก็ไม่ต้องออกก็เสียงมา
ค่ะตอนนี้เพื่อนๆเราก็กำลังเก็บกวาดห้องนี้นะคะ
งั้นต้องย้ายโต๊ะออก
เพื่อที่จะใช้เป็นห้องพยาบาลต่อไปนะ
ย้ายโต๊ะ
เอาผ้าขึ้นดีไหม
คะ
มันผ้า
ตอนนี้ รู้สึกว่าพื้นมันจะเปียกมากเลยค่ะ เพราะว่าฝนที่ตกลงมาค่ะรั่วมาก หลังคามันรั่วนะคะ ตอนนี้เพื่อนเพื่อนของเราก็กำลังทำความสะอาดกันอยู่ค่ะ
มาทางนี้ กวาดมาทางเอ้ยมาทางนี้ เออ
หนุนเตียงเลย
เพื่อนคะตอนที่ยืนอยู่ตรงนี้ฝนรั่วอยู่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
รั่วเป็นบางจุดค่ะ
เดี๋ยว
นี่ค่ะมีรูเป็นบางจุดค่ะ
เดี๋ยวให้ด้วยนะ
โอ้โห นี่ค่ะ
แต่ไม่เยอะค่ะ
หนักไหม โอเค ไม่หนักอ่ะ
ใกล้เสร็จกันหรือยังคะเพื่อนๆ
จวนแล้วค่ะ
เฮ้ยอะไรอยู่ใต้นั่น สายผ้าก็จะ
สาย
สายไฟมันมีสายไฟเอาผ้าช่วยผ้าหน่อยสายไฟ เทียบ ไฟมันสูงสูงเลย
บีบเร็ว
ไม่ตัดแขน